วันนี้เป็นวันที่หนึ่ง ของเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ วันนี้เป็นเดือนใหม่วันใหม่ เดือนสิบเอ็ดของเดือนสากลนะ <coughs> แต่ก็เป็นเดือนสิบสองของคนไทย วันนี้เป็นวันศุกร์นะ วันสุดสัปดาห์ของการทำงาน มนุษย์ที่ทำงานนะ เป็นข้าราชการซึ่งแปลว่าผู้ยินดีรับใช้ สนองงาน <coughs> วันนี้จะพาท่านมาศึกษาธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าพูดถึงสิ่งที่ ควรทำและสิ่งที่ไม่ควรกระทำก็มีหลายตอนด้วยกันซึ่ง อะไรบ้างที่เป็นสิ่งที่ควรทำและอะไรบ้างเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำซึ่งก็ มีไว้กล่าวไว้หลายตอนจากตอนหนึ่งหนังสือพระไตรปิฎกฉบับหลวงภาษาไทยเล่มที่ยี่สิบนะ ข้อที่สองร้อยเก้าสิบเจ็ดหน้า ทับ สองร้อยแปดสิบได้กล่าวไว้ตอนหนึ่งที่ มีพราหมณ์ผู้หนึ่งไปถามพระพุทธเจ้าว่า ว่าพระท่านแต่พระโคดมผู้มีวาทะว่าควรทำ และมีวาทะว่าไม่ควรทำอย่างไรคือเขาไม่เข้าใจ นะก็ไปถาม พระเจ้าก็ตรัสว่าดูก่อนพราหมณ์เรากล่าวว่า ไม่ควรทำกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต กายทุจริตก็คือการทำเอากายไปทำไม่ดีนะ <coughs> วาจาทุจริตก็คือเอากายเอาวาจาไปพูดไม่ดีใจทุจริตคือเอาใจไปทำไม่ดีไปคิดไม่ดีอย่างเงี้ย พระองค์ก็ทรงตรัสว่านี่แหละ <coughs> ไม่ ไม่ควรทำเพราะมันเป็นอกุศลกรรมเป็นอกุศลธรรมเป็นธรรมอันลามก หลายอย่างนะเรากล่าวว่า ควรทำกายสุจริตนะวจี สุจริตมโนสุจริตคือกายสุจริตก็คือทำสิ่งที่มันเป็นประโยชน์สิ่งที่เป็นความดีอย่างเงี้ย <coughs> นี่แหละที่พระองค์ทรงตรัสว่าสิ่งที่ควรทำและสิ่งที่ไม่ควรทำ ทีนี้หลายๆอย่างเรา ก็มาศึกษาว่า ทำไมเราถึงต้องศึกษาสิ่งที่ควรทำและสิ่งที่ไม่ควรทำ มิฉะนั้นเราก็จะได้รับวิบากกรรมจากการกระทำมันมีสามทางนี่แหละทางกายทางวาจาทางใจ ในสมัยพระพุทธเจ้าก็พราหมณ์นี่แหละมาโต้เถียงว่า กรรมทางไหนเนี่ยหนักกว่ากันนะ พระเจ้าทรงตรัสว่ากรรมทางใจนี่แหละหนักกว่า ในบรรดาบัญญัติกรรมสามทางเนี่ยคือทางกายทางวาจาทางใจ กรรมสามทางนี้ท่านสมณะโคดมคิดว่าอันไหนหนักกว่ากันนะ พระเจ้าทรงตรัสว่าความคิดในดำริในใจนี่แหละหนัก เป็นกรรมหนัก แต่พราหมณ์เขาก็ไม่เชื่อเขาบอกมันต้องทางกายนะ จนในที่สุดพระเจ้าก็เลยทรงยกอุปมา เรื่องอ่ามีบุรุษคนหนึ่งร่างกายแข็งแรง มาประกาศต่อหน้าฝูงชนว่าเดี๋ยวเราจะจับคนในเมืองราชคฤห์เนี่ย ทั้งหมดเลยทั้งเด็กผู้ใหญ่ มาไว้ที่พระลานหลวงนี้แล้วก็ ตัดคอให้ขาดเป็นท่อนๆภายในอึดใจเดียวอย่างเงี้ย พอพุทธเจ้าทรงยกอุปมาอย่างนี้พราหมณ์ก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้ ต่อให้มีบุรุษนี่มีกำลังแข็งแรงสักร้อยคนก็ไม่สามารถไปจับ เอาคนในเมืองราชคฤห์ให้หมดภายในอึดใจเดียวแล้วก็มาฆ่าที่พระลานหลวงนี้ได้นะ แล้วพระองค์ก็ทรงตรัสว่าอ่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ <coughs> ถ้าเกิดมี ฤาษี ตนใดตนหนึ่งที่บำเพ็ญตบะเรื่องฌานมาเป็นอย่างดีแล้ว มีฌานเป็นอย่างดีแล้ว มีความดำริในใจว่าจะเผาเมืองราชคฤห์นี้ ให้ไหม้เป็นจุณเพียงแค่อึดใจเดียวอย่างเงี้ย <coughs> พราหมณ์ก็บอกว่าโอ้เป็นไปได้นะเพราะฤาษีผู้มีฤทธิ์นี่สามารถทำให้เกิดความพินาศไปในแค่อึดใจเดียวนะ พระเจ้าก็เลยตรัสนี่แหละพราหมณ์เราจึงกล่าวว่าการ ที่มีความ มีใจทุจริตนี่แหละเป็นกรรมหนัก แล้วก็ทรงตรัสเรื่อง สิ่งทั้งหลายเนี่ย มาจากใจนะ พระองค์ทรงตรัสว่ามโนปุพังคมามโนเศรษฐามโนมยานะ สิ่งทั้งหลายที่เกิดขึ้นนั้นเพราะมีใจเป็นหัวหน้ามีใจเป็น ผู้พาไปนะ เราก็สังเกตดูเราทั้งหลายญาติโยมเวลาเรา <coughs> จะทำอะไรเนี่ยมันก็ต้องเริ่มจากจิตใจ อายกตัวอย่างโยมอยากจะทำบุญใช่ไหม โยมก็คิดแล้วอยากจะทำบุญ นะ ไม่ใช่คิดอย่างเดียวนะเห็นรูปก่อนพอเห็นตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงว่าเอาช่วงนี้เป็นเทศกาลทำบุญ อยากทำบุญกฐินบ้างทำบุญอุทิศให้พ่อให้แม่บ้าง ทำบุญอุทิศให้แก่พระราชาอุทิศให้บรรพบุรุษบ้างเนี่ยพอได้ยินอย่างนี้ก็อยากทำบุญใช่ไหม ใจคิดแล้ว เมื่อใจคิดแล้วก็เอาคิดจะเอาอะไรไปทำบุญดีนะ คนบางคนก็อาจจะเอาปัจจัยไปทำบุญซื้อข้าวซื้อผ้าซื้ออาหาร ไปร่วมทำบุญอะไรเงี้ยเห็นไหมฮะมันก็เริ่มที่จิตใจ พอจิตใจคิดแล้วมันก็ส่งผลมาทางวาจา ถ้าอยู่กันสองคนภรรยาก็อาจจะพี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะร่วมไปทำบุญกฐิน ที่วัดนั้นวัดนี้นะถ้าอยู่สองคนก็ปรึกษากัน ถ้าสามีเขา มีใจที่จะทำบุญตามกาลกทานด้วยบอกเอาเลยเดี๋ยวพี่ก็จะร่วมทำบุญด้วยเห็นไหม นี่เริ่มจากใจแล้วเมื่อกายใจคิดแล้ววาจาก็ส่งผลออกมาแล้วในที่สุดก็ใช้กายนี่แหละไปซื้อนั่นซื้อนี่แล้วก็ เอาไปถวายวัดหรือเอาปัจจัยไปถวายวัดให้ทำนั่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่วัตถุประสงค์ที่ <coughs> ทางสำนักหรือวัดนั้นมีความต้องการนะ เช่นโยมเห็นประโยชน์ว่าการสร้างกุฏิวิหารเป็นประโยชน์ก็อยากจะทำเพราะว่าอย่างน้อยก็เป็นที่พักเป็นที่อาศัย ของบรรพภิกษุสามเณรหรือว่า <coughs> ผู้ที่เข้าไปประพฤติปฏิบัติธรรม หรือจะสร้างห้องน้ำ ห้องน้ำห้องปลดทุกข์มันก็มีประโยชน์เพราะว่าคนเข้ามาวัด ก็มีที่ปลดทุกข์นะทั้งผู้ที่อยู่ในวัดและก็ผู้ที่อยู่นอกวัดอย่างเงี้ย <coughs> เนี่ยมันก็เริ่มมาจากใจนั่นแหละเห็นไหม เมื่อใจเราคิด ที่จะทำคิดที่จะให้เนี่ย มันก็เป็นผลส่งมาทางกายทางวาจาทางใจ อันนี้เป็นเรื่องของความดีถ้าเกิดความไม่ดีล่ะ มันก็คิดเหมือนกันว่าแหมคนนี้ทำไม ว่าเรา ทำไมดูถูกเรา ทำไมใส่ร้ายเราเห็นไหม ทำไมแสดงกิริยาอย่างนี้ไม่พอใจกับเราอะไรอย่างนี้เห็นไหม ไม่เห็นแล้วใจก็คิด <coughs> ทำไมเฉยเมยกับเรานะถ้าเป็นคนรักก็สงสัยจะตีใจออกห่างจากเราอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม มันก็เริ่มคิดเริ่มสะสมที่ใจ นักเข้าก็พอ มีอื่นๆมา ประสบพอดี ก็คิดว่าแน่แล้วนี่ต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ แล้วในที่สุดก็เก็บความเครียดแค้นไว้ในจิตก็ระเบิดขึ้น กลายเป็นพูดจาไม่ดีจากคนที่พูดดี ก็กลายเป็นพูดไม่ดีใช่ไหมกายกรรมที่ดีอ่อนน้อมก็แข็งกระด้างอะไรอย่างเงี้ย <coughs> เห็นไหมว่ามันมันมาจากใจ นั่นเมื่อ เรื่องบางเรื่องเนี่ยพระองค์ก็ทรงตรัสว่าเมื่อใจคิดไม่ดีแล้ว มันก็จะทำแต่เรื่องไม่ดีนะเมื่อทำเรื่องไม่ดีแล้ว มันก็จะเป็นอย่างอื่นไปเรื่อยๆ กายก็ไม่ดีไปด้วยวาจาก็จะไม่ดีไปด้วย แล้ว <coughs> มันเป็นอย่างนี้แหละที่พระองค์ทรงตรัสว่าสิ่งนี้แหละควรทำ เพราะทำยังไงพระองค์ก็ทรงสอนให้เรารู้จักบีบบังคับใจ ในในธรรมอันหนึ่งที่พระองค์ทรงตรัสไว้ ตอนหนึ่งที่พระองค์ทรงตรัสว่าพระองค์ใคร่ครวญแล้วแล้วเล่าเล่าว่าทำไมพระองค์มีอานุภาพมาก มีฤทธิ์มากมีอำนาจมากมีโภคทรัพย์มาก ท่านทำอะไรมา พระองค์ก็ทรงใคร่ครวญไปแล้วปรากฏเห็นธรรมสามอย่าง คือหนึ่งทาน สองการรู้จักบีบบังคับใจ สามการสำรวมอินทรีย์ ธรรมสามประการนี้พระองค์ทรงตรัสไม่เคยให้ชีวิตของพระองค์ตกต่ำเลย เห็นไหม เบื้องต้นก็หมั่นให้ทานให้อภัยเป็นทาน ทำอยู่เรื่อยๆอยู่บ่อยๆอุเบกขามันก็จะเกิดขึ้นอะไรกระทบ มันก็เฉยได้อย่างเงี้ยแล้วก็เป็นคุณธรรมอันหนึ่งที่ โดยเฉพาะโยมผู้หญิง ที่ว่า ไม่โกรธไม่มักโกรธแม้ถูกว่าก็ไม่โกรธไม่กระฟัดกระเฟียดไม่เครียดขึงไม่ กระทำด้วยความโกรธนะ ถ้าโยมอดทนได้อย่างนี้เรียกว่าเป็นคน เป็นคนดีเป็นคนมีรูปงามนะ คนมักโกรธนี่ผิวพรรณไม่ดีนะพระองค์ทรงตรัสว่าถ้าอยากรูปงามก็ต้องไม่โกรธนะ แล้วก็มีจิตคิดให้คิดบริจาค การบริจาคมันก็มีอุปสรรคของมันอีกอย่างเช่น เดี๋ยวนี้มันมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งโยมเนี่ยช่วงเทศกาลโรงทานเนี่ย มันจะมีกลุ่มบางกลุ่มหนึ่งที่มามาเอาทานที่เขาแจกเนี่ย เอาถุงปุ๋ยมาใส่เลยอะไรอย่างนี้ก็มีนะซึ่ง ทำให้คนที่จะได้ทานได้อาหารจริงๆอ่ะมีน้อยนะ กลับเป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งซึ่งมาแย่งมาทึงเอา ก็จะทำให้ผู้ให้เนี่ยเกิดปฏิฆานุสัยคือเกิดความไม่พอใจ อ้าวเมื่อกี้ก็ให้ไปแล้วมาอีกแล้วเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะ <coughs> ซึ่งเรียกว่าก็จะเกิดทำให้ทานที่ให้นั้นไม่บริสุทธิ์เกิดเศร้าหมองเกิด ความไม่พอใจนะ แต่ถ้าเราให้อ่ะให้ไปเถอะยังไงเราก็ให้อยู่แล้วให้ใครให้ใครแล้วก็ให้ ให้กับคนมีศีล ให้กับคนทุศีลให้กับสัตว์เดรัจฉานให้กับพระสงฆ์พระเจ้าเราก็ให้ให้ ให้แล้วก็ไม่คิดติดใจในทานที่จะ มาอะไรให้กับเราหรอกไม่ได้คิดว่าให้แล้วเขาจะมาตอบแทนอะไรเราเราก็ให้ อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ดีมากนะเมื่อ <coughs> พระองค์ทรงตรัสว่าให้ทานแบบไม่หวังผลเนี่ย ไปเกิดที่ดีมากเนี่ยนะ แต่ส่วนมากเรายังหวังผลก็ไม่เป็นไรถ้าเราหวังผลก็ ผลแห่งทานมันก็ให้อยู่นะ เช่นโยมให้ทานแล้วหวังมีอายุวนะสุขภละโยมก็ได้อายุวนะสุขภละ มีโภคะสมบัติเมื่อจะไปเกิดในที่ใดๆก็จะไปเกิดในมนุษย์ที่ดีตระกูลที่ดี หรือหรือได้ <coughs> หรือได้ไปเกิดเป็น เทวดานะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ญาติโยมทั้งหลาย มันก็สำเร็จที่ใจทั้งหมดเลยใช่ไหม เพราะฉะนั้นพุทธเจ้าทรงสอนให้รู้จักบีบบังคับใจ จิตนี้นะโยมบางทีมันไม่ใช่ว่าอยู่ๆมันจะคิดนะมันเกิดจากทางตาได้เห็น เห็นเขาก็ทำอย่างนี้ก็จิตก็คิดไปเลยว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นเองก็เป็นการเขาเรียกว่าถูกจิตนี้คดโกงล่อลวงให้ไปคิดในเรื่องไม่ดีนะ <coughs> มีเรื่องเล่าที่ เศรษฐี อันนี้รู้สึกอยู่ในชาดก เศรษฐีคนหนึ่งเนี่ยก็ไม่ชอบพระ นะ ไปใส่บาตรแก่พระอรหันต์ แต่บอกโอ้พระรูปนี้ไม่ใช่พระอรหันต์แต่ว่าไม่มีศรัทธาแต่ได้ใส่บาตรกับพระอรหันต์นะ กับอีกวันหนึ่งมีศรัทธามากเห็นพระองค์นี้แต่ว่าพระองค์นี้เป็นพระปุถุชน เป็นพระที่เต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมกิเลสก็บอกพระองค์นี้เป็นพระอรหันต์อย่างเงี้ย แต่อานิสงส์แห่งการให้ทานแก่พระอรหันต์นะมันมากนะแต่อานิสงส์ให้ทานแก่ผู้ทุศีลเนี่ยมันมีน้อยนะ ก็ประมาณ หนึ่งพัน กัปนะ ถ้าให้กับผู้มีศีลนี่นับไม่ถ้วนอย่างเงี้ย ฉะนั้นสิ่งที่เราควรทำณปัจจุบันนี้ เมื่อไหร่ก็ตามจิตเหล่านี้ไปข้องแวะกับเรื่องคนนู้นคนนี้เรื่องทรัพย์สินเงินทอง เรื่องอะไรก็ตามที่มันมาทางตาทางหูจมูกลิ้นกายไปจนถึงใจแล้วจิตมันก็คิด คิดไปโน่นคิดไปนี่ก็อ๋อพอแล้วคิดมาทั้งวันแล้วอยู่กับลมอยู่กับกาย อะอย่างเงี้ยบีบบังคับจิต เมื่อจิตจะคิดไปในเรื่องอิจฉาริษยา ก็บีบบังคับไปอิจฉาริษยาเขาทำไมมันมีวิบากกรรมของแต่ละคน นั่นเป็นบุญของเขานั่นเป็นกรรมของเขาเขามีโภคทรัพย์มากก็เป็นบุญของเขาเป็นกรรมของเขาอย่าไปอิจฉาเขา การอิจฉาเขาทำให้เราเป็นทุกข์เห็นไหมเราก็บีบบังคับจิตเรา ไม่ให้คิดในทางไม่ดีให้จิตนั้นตั้งมั่นอยู่ในความ อุเบกขา พุทธองค์ก็ทรงใช้อุบายให้ใช้เครื่องมือคือ ลมหายใจเข้าหายใจออกนะ เมื่อเรามีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกเนี่ย มันจะบีบบังคับจิต ไม่ให้ไปคิดในเรื่องที่เป็นบาปเป็นอกุศล จิตก็จะตั้งมั่นอยู่ในลมในกาย เมื่อจิตตั้งมั่นอยู่ในลมในกายเป็นอย่างดีแล้วพระองค์ทรงตรัสว่านี่แหละกะเป็นการเจริญกุศลนะ ทรงตรัสไว้เลยในพระไตรปิฎกเรื่องกุศลราศี เราทั้งหลายก็บอกเนี่ยการทอดกฐินเป็นกุศลการทำนู่นทำนี่เป็นกุศลเป็นมหากุศล แต่มีอยู่ตอนหนึ่งที่พระองค์ทรงตรัสว่าการเจริญอานาปานสติเนี่ยเป็นมหากุศลใช่ไหม เหมือนการสมาทานศีลห้านี่เป็นสังฆทานเป็นปฐมทานเป็นอเวรทานเป็นอภัยทานนะ เป็นทานที่ไม่มีที่สิ้นสุด แค่เราตั้งใจสมาทานศีลทั้งห้าข้อเนี่ยเรียกว่าเป็นผู้ให้อภัยทานอเวรทานต่อสัตว์และมนุษย์ทั้งหลาย เห็นไหมฮะมันมันถึงขนาดนั้น นั้นพระองค์ทรงสอนให้เราเจริญกุศลด้วยการบีบบังคับจิตเรา เมื่อเราเจริญกุศลก็ต้องมีการสำรวมอินทรีย์คือสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจเข้าไปร่วมด้วย เราก็อย่าไปดูอะไรมากอย่าไปฟังอะไรมากหัดปล่อยวางหัดเฉยๆบ้างอย่างนี้เรียกว่าเป็นการเจริญกุศลและเป็นการสำรวมอินทรีย์ อินทรีย์มันมีหกนะ อินทรีย์ทางตา ตาเป็นใหญ่ในการเห็น เมื่อตาเห็นมีตามีรูปมีจักขุวิญญาณไปร่วมรับรู้แล้ว รูปจึงปรากฏที่ตาเมื่อรูปปรากฏที่ตาแล้วธรรมข้อต่อไปที่เกิดจากตาก็จะมีคือชอบไม่ชอบหรือเฉยๆอันนี้แหละพระองค์ทรงตรัสว่าธรรมที่เป็นเหตุและเหตุที่มาจากธรรมใช่ไหมไม่มีหรอกใครเห็นแล้วชอบหรือไม่ชอบหรือเฉยๆมันจะเกิดขึ้น ในสามอารมณ์นั่นอย่างแน่นอน พระองค์ทรงตรัสว่าชอบไม่ชอบเป็นสิ่งที่เหวี่ยงไปในขั้วของ อกุศลได้ แต่อุเบกขาความเฉยๆเนี่ยเป็นไปในฝ่ายที่เป็นเจริญกุศลเห็นไหม พระองค์ทรงสอนให้บีบบังคับจิตอย่างนี้นะ แล้วก็ การสำรวมอินทรีย์ ปัญหาเดี๋ยวนี้ก็มีความจำเป็นเหมือนกันเพราะว่าจิตเรานี้ส่งออกนอก ไปทางหูบ้างทางตาบ้างทางจมูกบ้างทางลิ้นบ้างทางกายบ้างไปจนถึงธรรมอารมณ์ทางใจ เมื่อเราส่งจิตออกไปข้างนอกมากเราก็เลยไม่รู้ตัวเราเป็นอะไรอะไร คนบางคนเดินอยู่แต่ว่าใจก็ไม่อยู่กับตัวไม่อยู่กับการเดินอะไรอย่างเงี้ย พระองค์ก็ทรงสอนให้เราละซะให้มามีสติอยู่กับลมอยู่กับกายนี่เป็นสิ่งที่ควรทำ เป็นการเจริญกุศลเป็นสิ่งที่ที่ดี หัดปล่อยวางสิ่งทั้งหลายทั้งปวงมันจะดีหรือไม่ดีในที่สุดมันมันก็เป็นไปตามกฎธรรมชาติอย่างนี้นะ อันนี้เรียกว่าสิ่งที่ควรทำและควรเร่งรีบด้วยเมื่อไหร่ก็ตามจิตนี้จะน้อมนึกไปเรื่องอดีตก็ตามอนาคตก็ตาม เป็นไปด้วยความคิดเบียดเบียนเป็นไปด้วยกามพยาบาทความคิดเบียดเบียน ความเห็นผิดเหล่านี้รีบทิ้งก็มิฉะนั้นเราจะถูกจิตนี้หลอกลวงคดโกงไปให้รักให้เกียรติให้ชังแล้ว ปัญหาที่ตามมามันก็ เป็นสขีภูโตเป็นพยานในทางไม่ดีอย่างเงี้ย เช่นโยมไปลุยขี้โคลนอย่างเงี้ย โยมจะบอกว่าโอ้ยขอเราอย่าเปื้อนขี้โคลนขี้ดินเลยก็ไปลุยขี้โคลน
หมอครับผมเห็นว่าตรงนั้นที่แข็งๆมันเป็นคือเลโก้
ตื่นแล้ว ก็เมื่อเราบีบบังคับใจได้ดีแล้วเนี่ยพระองค์ทรงสอนให้เราว่านั่นแหละ แม้อะไรจะเกิดขึ้นกับเราก็ตามเกิดขึ้นกับผู้อื่นก็ตามเราก็จะมีสติมีสัมปชัญญะ อยู่เสมอว่าเป็นอย่างนั้นแหละคิดแล้วว่าต้องเป็นอย่างนี้คิดแล้วต้องเป็นอย่างนั้น นี่คือการรู้จักสำรวมอินทรีย์ความฟูมฟายร้องไห้เศร้าโศกเสียใจ จากการที่ต้องเสียต้องพลัดพรากจากสิ่งนั้นมันก็จะน้อยหรือไม่มีเลย นะ ดีเหมือนกัน อ่ะรถนี้มันพังไปก็ดีเหมือนกันจะได้ไม่ต้องขี่มัน <laughs> เอาเงินหมดก็ดีเหมือนกันจะได้หาใหม่อีกอะไรอย่างเงี้ย เอาป่วยไข้ก็ดีเหมือนกันจะได้พักผ่อนหายไข้ก็ดีเหมือนกันจะได้นั่งสมาธิได้ภาวนาได้อะไรอย่างเงี้ย เราคิดในทางบวกอย่างเงี้ยแล้วจิตเราก็จะไม่เศร้าหมอง เพราะทุกคนนั้นจะต้องพบกับสิ่งที่ไม่พอไม่พึงพอใจอยู่แล้ว พระองค์ทรงตรัสว่าเราหวังสิ่งใดมันก็ไม่ได้สิ่งนั้นมันจะเป็นอย่างอื่น เราหวังว่ากายเราอย่าแก่อย่าเจ็บอย่าตายอย่าพลัดพรากจากของรักของชอบใจมันก็เป็นไปตามเรื่องของกายอย่างเงี้ย เราบอกว่าจิตเราอย่าคิดธรรมชาติของจิตมันก็ชอบคิดชอบนึกชอบทำนะพระองค์ก็ทรงสอนให้เอาจิตมาคิดมานึกในเรื่อง ที่เป็นอานาปานสติมีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกอย่างเงี้ย หรือคนโยมชอบภาวนาพุทโธกับพุทโธอย่างเดียว อย่าให้มันหลุดจากพุทโธเมื่อไรก็ตามถ้าไปรู้เรื่องอื่นพุทโธก็ไม่รู้นะ เอ้าทำไมท่องพุทโธอยู่ทำไมไม่รู้ก็จิตมันไปเกาะอย่างอื่นแต่ปากมันคุ้นชินอย่างเงี้ย นี่แหละพระองค์ทรงสอนให้เราควรทำ นะควรเจริญควรหมั่นฝึกเพราะการอบรมจิตเป็นสิ่งที่ควรทำการอบรมวาจาเป็นสิ่งที่ควรทำการอบรมกายเป็นสิ่งที่ควรทำเพราะเมื่อเราอบรมดีแล้วเราจะพ้นจากนรกจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง แต่ถ้าเราไม่อบรมเนี่ยเราจะพบกับความทุกข์ที่มันมาทาง กายทางวาจาทางใจเนี่ยมันจะตามมาเป็นแถวเป็นชุด เมื่อกายไปทำไม่ดีความไม่ดีทางกายมันก็ตามมา วาจาไม่ดีก็ไปตามมาทางวาจาใจคิดไม่ดี มันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีคิดอยู่เสมอคิดอาฆาตแค้นพยาบาทเบียดเบียนอย่างเงี้ย มันก็ไม่ดีอ่ะพระองค์ก็ทรงสอนให้เราละซะเจริญแต่สิ่งที่ดีนะ ช่วงนี้อากาศเย็นๆโยมก็ไม่ถึงกับหนาวนะ แต่ถามว่าเย็นก็เย็นนะประมาณยี่สิบองศายี่สิบสอง ยี่สิบสามองศานี่แหละนะ ก็ขอโมทนากับท่านทั้งหลายที่ตื่นขึ้นมารับชมรับฟัง วันนี้มีทั้งหมดสิบเอ็ดท่านด้วยกัน ช่วงนี้ก็มีบุญกฐินนะที่วัดป่าเองก็ จะมีบุญกฐินวันที่สิบพฤศจิกายนนะ เพราะกฐินมันจะไปสิ้นสุดเอาวันที่สิบห้า วันที่สิบห้าพฤศจิกายนนี้ก็สิ้นสุดการละกฐิน สมัยนี้เขาเรียกว่ากาลกทานเป็นการให้ทาน ช่วง กฐินกฐินก็คือไม้สะดึงหรือผ้า สำหรับอนุเคราะห์ภิกษุในสมัยครั้งพุทธกาลที่ ต้องไปแสวงหาผ้ามัดห่อศพที่เรียกว่าผ้าบางสกุล แต่เดี๋ยวนี้มันก็วิวัฒนาการไปเปลี่ยนไปกลายเป็นผ้าท้องตลาดบ้าง บางสำนักท่านก็เย็บเอาเองบ้างอย่างนี้เป็นต้นนะ แต่อย่างไรก็ตามนั่นนะคือผ้าสำเร็จแล้วเอามาหุ้งมาห่มห่มแล้วก็เปื้อนก็ผุก็พังไปก็เป็นอย่างนี้นะ มีโอกาสให้ทานก็ให้ไปเรียกว่าให้กาลกทานทานตามกาลเวลา ขออนุโมทนากับท่านทั้งหลายที่ได้รับชมรับฟัง ขอให้ท่านทั้งหลายเป็นผู้เจริญด้วยธรรมมีสติอยู่กับลมอยู่กับกายบ่อยๆอะไรจะเกิดขึ้นนะมันก็เป็นอย่างนั้นแหละเป็นตถาตา เป็นเช่นนั้นเองเป็นอิทัปปัจจยตา จากสิ่งนี้มีเนี่ยสิ่งนี้จะมีสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้จะเกิดขึ้นนะ ถ้าสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ก็ไม่มีสิ่งนี้ดับไปสิ่งนี้ก็ดับไป อะไรเกิดก็อ้าวก็สิ่งนี้มีสิ่งนี้ก็มีนะ เมื่อมีเกิดแล้วแก่เจ็บตายก็จะมี ขอโมทนาก็เจริญพร